Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม League of Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น FirecrackerAshe เดี๋ยวถ้าวับ ยิงธนูขึ้นฟ้า เป็นพลุ เฮ้ย ธนูบินได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนเนียนมังกร เอาฟิลิ โอ้ย คาตาฟรี ชิบหายละ โซลกะหาย อาซิกมาเปล่า สโลสโลสโล สวย คาตามันเดินนี่หว่า ถอยถอยไม่เลี้ยว ไป อันติไปแล้ว เอาคาตาคาตาคาตา สวยมากคาซิก เอาคาตาคาตา นี่นี่นี่ คาซิก triple kill วอด้า โอ้ยเกิดเลยจังหวะนี้ ดีแล้ว assassin เกิดจะได้ ulti แล้วให้มันฆ่าง่ายๆมิเนโอไปเดินแล้ว โซลกะเข้าไป ulti เล่นๆดูดิเผื่อโดน ulti ไป เอ้าไม่โดน
Do not aim a bow at the target. Fire knowing where the target will
ไงครับ 4v4 โอ้โซลกะตายก่อนก็ สบายละ อาซิกโดน shutdown ไซรัสฟรีอยู่ครับจังหวะนี้ ชนะสบาย ไซรัสเก็บหมด
I was born into poverty. All Freljordians are.
สวย เอาชาร์จดาว อันติไปกลางดีเปล่าวะ จริงๆเก็บอันติไว้รอคลาสสิกมาแก๊ง รอ ของเยอะค่อยอันติเล่น
When I say Avarosa, I hear my mother,
เฮ้ยคลาสสิกโดน
her dreams.
อันติไป
It's
เจอ
You must give me courage to fight the elements.
นาฟิลี่มันแรงขนาดนั้นเหรอวะ คลาสสิกควอต้าคิวนึกว่าจะแบบฆ่าได้ง่ายๆ
I do not seek the throne of Avarosa.
อุ้ย W ผมแรงขนาดนั้นเหรอวะ <laughs> ตาย เฮ้ยมันอันตี อุ้ย เอา <laughs> อันตีโคตรแรง <laughs> damage มันโกงจังวะ
All Southerners so weak.
ตอนมันยืนติดกัน นะ
World will tremble.
อุ้ยโหมอไฟ solo queue เฟียล่า ถอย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  มีคนหลงวะ อันติไปมอไฟไม่น่าตาย เลือดมันเยอะ โห solo queue คลาสสิกแบบเลือดไม่ลดเลย ไอ้นี่มา นาฟิเลีย
Spirit, reveal our way.
เอาจริงเหรอเพื่อน มอไฟมา เดินเล่นเหรอ โอ้คาตาก็มา อยากได้ค่าหัว ผมก็ไม่มีค่าหัวนี่หว่าทำไมมากันเยอะจัง
Avarosa, guide me.
ดูดิ <laughs> มาทั้งทีม ไม่นะ ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
There will be peace. I will show them how to.
โอเค ถ้าจะมาขนาดนี้ อันติไปเล่นๆ ตรงนี้ โดน เอ้า ไม่โดนแฮะ มันเกิดจัดเลยวะ
One will run dark.
โล่เยอะด้วย สวย เฮ้ยเอาเข้าไปทำไม เยี่ยงวะ
Peace requires a steady hand.
ตามมาคลาสสิก <laughs> แผน ป้อมล่างก็ ลาก่อน นะฟิลี่มีชีวิตอยู่
Hearthbound and Iceborn, Spirit Walker and Fireborn.
เตรียมมันตีไปบนเฮ้ยช่วยมิริโอด้วยมันตีไป เต็มเต็ม <laughs> ตายเลย อันตีไปตรงกลาง โดนนะเนี่ย โอ้แฟดเลย
I loved my battle sister. I love my people. It is because of this love that I fight.
มอไฟมา มอไฟมา เฮ้ยอะไรอ่ะ <laughs> มิริโอไม่แฟดอ่ะเพื่อน มันแฟดโมงเลยนะเนี่ย นาฟิลินาฟิลิ เรียบร้อยไม่คุ้ม มอไฟแบกว่ะไฟนี้ เบิร์ดมันดิ เออ
I babies.
เฮ้ยเห็นเลือดโซลกาปะ ตรงกลางเลย
Destiny. I have.
ลองยิงไปดูดิถ้าโดนนี่ตายนะโซลกา โอ้เคลินบัง
Remember the unify,
ครึ่งหลอด
forgetting it is only the unity that matters.
ถ้าโซลกาโดนตายเมื่อกี้ มอไฟมันอยู่ข้างหลังอ่ะ
We are all the
โอ้ชิบหายละ
blood of blood.
อันติไปตรงนี้ ไม่โดนใครเลย โอ้ยผมตายเอาฟิลิมันล้วงช่วยด้วย ผักที่เหลือด้วยโอเคชนะไฟ <laughs> มันโดดมาเอาผมคนเดียวอะ ไม่มีแฟลชด้วยแหละเอานาฟิลิก่อน สวย ตัวขาตายต้องทำใจนะเจอตัวเนี้ย ยิงอันติไปกลางเลนเดี๋ยวา ไปใครจะรับ damage ดอกนี้
The three sisters are a myth that has strangled our people.
ดูนะสองตัวนี้ใครจะโดน <laughs> ปุ่ม
It is a tale of failure.
โซลกะเกือบตาย ต้อง มี Shadow Flame ถึงจะ
I have taken oath from them.
one shot ได้ ในอันติกูดาวอีกแล้ว โซลกะอยู่ที่เดิมเลย ไปกลางเลน โดนแน่นอน ตุ่ม <laughs> เพิ่งออกบ้าน กลับบ้านไป reset อีกแล้ว
Swiftly now. Our way.
อันติไป อุ้ยเปิดสวย ทำมันได้ปะ สวยเพื่อน
Always witness.
โอ้เอาอีกแล้วนะฟิลี่ ไม่เอาตัวอื่นเลยดิ โอ้โห มันเข้ามาฆ่าในป้อมแล้วมันก็ออกไปแบบง่ายๆเลยตัวแม่ง broken เกิน เอ้ยเอ้ยยังไงเฟียล่าเบิร์ดตายไหมถ้าได้นี่ได้บอลลอนแล้วนะ โอ้ยมันแฟด เอามาไฟอันติ ตรงนี้ปะ
Ally has been slain.
ยิงอันติไป อ่ะ
I dream of the day after eternity.
อ๋อฟิโอล่าไปไล่อีกจีจี
I dream of no longer needing to leave.
สรุปมันรอดแบบเลือดเต็ม
Spirit, reveal our way.
โอเค มังกรตัวที่3แต่อันติคูลดาวน์30วิ <laughs> นึกว่ารัก
No
โอเค
I and her dreams.
ยิงไปละ ตูมโอ้โห ดูดิ จะตายคู่คาซิเก็บหมด สวยเพื่อน โอเค
Do not seek the
สวยงาม แค่อันติก็เลือดโลแล้วอะคาซิกโดดเข้าไปปาดสบายสบาย เฮ้ยเดี๋ยวอันติไปช่วยนะเพื่อน มุมนี้ โอ้ไม่ต้องละไซรัสมันเอาเรื่องเกินว่ะ มันไปหาคาซิกหมดเลยยิงอันติไปช่วย หาละ โอ้โหสุลกาโดน
I am Freljordian.
เกือบตาย
Family, tribe,
เอ้าแล้วคาซิกตายอย่าง งี้เสียบอลลอนปะเนี่ย
they are all.
น่าจะต้องปล่อยว่ะเพื่อน อ๋ออ๋อ เอ้า สวย โอ้มันเอาไปแล้ว โดนนี่นี่นี่ ชิป ผมว่าเราถอยดีกว่าไม่ไหวอ่ะ
I have seen things the Southerners cannot imagine.
ต้องถอยอ่ะ แต่เราต้องกลับมาช่วย เอ้า โอ้ ไซรัส OP 5 วิ ulti 3 2 <laughs> one shot เลย
All
โซลกะ8วิเกิด อ่ะ ยิง ulti ไปเลย ถ้ามันเกิดมามันน่าจะโดน 6 5 4 3 2 1 เกิดมาโดน ตุ้ม <laughs> ได้ลาบาดอนละ
Avarosa.
รอของ6ชิ้น ฟิโอล่าต้องมาดันล่างเปล่าไม่มีใครดันไหวอะซูเปอร์มินเนี่ยน โอ้โอ ฮะ ตายแล้วนะ ผม ulti ใส่ใครคนนั้นตายหมดอะจังหวะนั้นไซรัสมันเปิดสวย
I will show them the power
เฮ้ยเฮ้ยคาตามาไง โอ้โอ้โอ้ โหหายไปเลย แต่ก็น่าจะชนะไฟมั้งหรือเปล่า คาซิกถอย ไซรัสกับฟิโอล่าเก็บหมด นี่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 เออ damage หลักไม่ใช่เอสมันคือไซรัสกับคาซิกต่างหาก โอ้ OP จัดเลยวะนี่ไงเหตุผลที่ต้องแบนไซรัสเวลาเล่นมอไฟ <laughs> มันทำอะไรไม่ได้เลย เยอะนะเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไซรัสมา เดินกับไซรัสดีกว่า เรียบร้อยแตก อุ้ย <laughs> damage อะไรวะเนี่ย เป็น AOE ด้วย ไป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  ไปต่อไปต่อ ไปไหน โอ้โหเรียบร้อยชนะเลย กันไว้กันไว้ แฟดไปไหนโอ้โหถ้ามันไม่ไปโดดนะโดน
I say of the
โอเคมอไฟตายละ
I hear only my mother.
จบได้ OP จัดเลยวะ APS ตีป้อมตีป้อม 8วิ <laughs> กดเต้นโชว์ละ พี่เจ